เรากลับมารีวิว Cubic IPTV จี เอ็ม ซี กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตว่าการติดตั้งง่ายนิดเดียว โดยเราใช้แค่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ กับอะแดปเตอร์ครับ เรานำ เอช ดี เอ็ม ไอ มาเสียบ แล้วก็นำตัวอะแดปเตอร์ครับ มาเสียบ เพียงเท่านี้ครับ ตัวกล่องเสียบเรียบร้อย แล้วก็นำสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาเสียบเข้ากับโทรทัศน์ แล้วก็นำเนี่ยครับอะแดปเตอร์มาเสียบครับ แล้วก็เราจะทดสอบการติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยการทดสอบครั้งนี้ เราได้ทดลองใช้อินเทอร์เน็ตของ T-Broadband เสียบเข้ากับช่องเสียบอินเทอร์เน็ตครับ สังเกตว่าถ้าเกิดติดตั้งเรียบร้อยแล้วไฟสีแดงจะขึ้นครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาเปิดดูกันเลย ถ้าเกิดเปิดแล้วตรงนี้จะเป็นสีเขียวครับ เอาละครับ หน้า interface มาแล้วครับ เห็นไหมครับว่าการติดตั้งง่ายนิดเดียว และแค่นี้เราก็พร้อมที่จะสนุกกับกล่อง Cubic ได้แล้วครับ